ครับ อันนี้ก็มาต่อภาคสองนะฮะ ขอฝากไว้อีกสักนิดนึงนะครับ สำหรับวิดีโอชุดที่สองนี้ก็คือว่า เรามาเที่ยวที่นี่นะฮะ ประหยัดแน่นอนเพราะถ้าเราขึ้นไปน้ำตกข้างบนนะฮะต้องเสียค่าเข้าอุทยานอย่างน้อยท่านละสามสิบบาทนะครับ มากันหลายคนก็มากันเป็นครอบครัวก็ห้าคนสิบคนก็หลายร้อยนะครับ เรามาตรงนี้ดีกว่าครับ เอาเงินส่วนนั้น มารับประทานอาหารครับ อ่าเราไม่ต้องไปเสียค่าเข้าอุทยานซึ่งคนเบียดเสียดยัดเยียด นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าความลึกของน้ำเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะลงนะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวขอผูกเรือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรือจะไปตามน้ำนะครับ ทีนี้ผมก็ ลงมาในน้ำแล้วนะครับเห็นไหมว่าระดับน้ำไม่สูงมากแล้วครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนู้นจะลึกหน่อยนะถึงประมาณเอว ซึ่งผมไม่ต้องลงไปนะครับ มีคนที่ชอบหาต้านกระแสน้ำก็ จะมีร่องน้ำนะครับให้เล่นนะ ดูได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สมควรจะหยุดภาพเป็นสองช่วงนะครับ ผมจะทำเป็นวิดีโอเดียวนะครับ ดีคนถ่ายไม่เข้าใจนะครับ ก็ขออภัยแทนผู้ถ่ายด้วยนะครับผู้ถ่ายนี่ใช้ไม่ได้เลยครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ คัดตัดเลยครับ